คลับที่รักและเคารพสู่ขู่สู่คน ทักทายพี่น้องในไลน์นี้อีกไลน์หนึ่งกับบรรยากาศในการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ครับ มาพ้อพี่พ้อน้องกับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆของมื้อนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ทักทายสบายดีพี่น้อง FC แฟนคลับที่รับชมรับฟังในไลน์นี้ พี่น้อง ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวาพี่น้องที่รับชมรับฟังย้อนหลังสู่คู่สู่คนครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับพี่น้องมื้อนี้มาทักทายมาพูดคุยกันนะครับ รอบเที่ยงของวันนี้นะครับ พี่น้องนะครับ กินข้าวเที่ยง พี่น้องคนทำงานวันนี้วันอังคารนะครับ ก็คงจะเป็นวันอังคารทั้งวันนะครับ ก็ทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ท่านที่เข้ามาท่านแรกนะครับ สาวคุมวัดสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ท่านราตรี สวัสดีครับ ท่านพินิจสวัสดีครับผม ท่านติ๊กติ๊กนะครับ พี่น้องเฮานะครับ ท่านป๊อบไลน์สวัสดีครับ ยามาแล้วนะครับ เอาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับน้องเฮาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับมาทักทายพูดคุยกัน พี่คนหัวใจหล่อสวัสดีครับผม พี่โกคนมักม่วนนะครับ นะครับ ทักทายพี่น้องสุขุสุคนครับ สวัสดีครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเฮานะครับเอายินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ในการไลฟ์สดนะครับ ผ่านทางช่องทางห้องนี้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ FC ที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์แชร์บอกต่อๆกันไปนะครับเมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดมาทักทายพี่น้องรอบเที่ยงนะครับ สวัสดีครับท่านสุพินนะครับ ท่านมนทีแม่นบ่ครับ อ่านว่ามนทีบ่มนนะครับ หรือม่อนแม่นบ่ครับ MOTNT นะครับ สวัสดีครับ เอาพี่น้องครับ เข้ามาพูดคุยกัน กินข้าวเที่ยง พี่น้องกำลังทำงานอยู่พักเที่ยงกะนะครับ กินข้าวกินปลา ถือโทรศัพท์มากะนะครับ พูดคุยกันไปนำ ฟังเสียงไปพร้อมนะครับ เสียงนี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องครับ สวัสดีครับ คุณสุพิน ผมอยากให้พ่อมีรถแห่สักคัน จะได้มีงาน ขอบคุณมากครับผม ท่านสุพิน เสี่ยออกสายฮา สบายดี สวัสดีครับ ตั้งสายมวยนะครับ สวัสดีครับผม นะครับ ตั้งสายมวย พี่น้องครับ พี่น้องติดตามนะครับ สวัสดีครับ พี่เอ นิรันดร์ สวัสดีครับ เกือบ 100 ท่านแล้วนะครับ เอา หาอยู่หากินทางใดน้อ มื้อนี้ออกงานออกการลูกชาย เสี่ยออกสายฮา โอ้ สวัสดีครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ พี่น้องเฮา พี่น้องในนี่เข้ากลุ่มแล้วไปน้อนะครับ เข้ากลุ่มไปวันที่ 13 นะครับ เอามาม่วนซื่นโฮแซวนะครับ มาสนุกสนานกันอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกะมื้อแลงนี่ก็ได้จัดสถานที่แล้ว สวัสดีครับ พ่อคำเบา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ลูกสาวไปโรงเรียน อ๋อ ลูกสาวลา บ่สบายนะครับ ลาครูเลยมื้อนี้ น้องนีน่า นะครับ มีทุกมหาวิทยาลัยพุ้นล่ะนะครับ มาได้นะครับ เอา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ พี่น้องเฮา ช่วงเที่ยงพอดี มีโอกาสมาทักทายพี่น้องนะครับ มาแจ้งข่าวกิจกรรมนะครับ ในวันที่ 13 นี้เราก็จะมีกิจกรรมนะครับ อยู่ที่สำนักงานบ้านพักของเฮานี่ วันที่ 14 เราก็จะกิจกรรมก็คือนะครับ งานคอนเสิร์ตที่นะครับ โฟล์คพระนคร จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช พี่น้องครับ เจอกัน พี่น้องจองบัตรจองตั๋วหรือจองโต๊ะนะครับ เตรียมตัวเด้อ หรือวันที่ 13 นะครับ ก็มาทักทายมาหากันได้นะครับ ถือว่างานภายในของเรา ทักทายสบายดีพี่น้องสุขุสุคน พี่น้อง 100 กว่าท่านแล้วครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ทักทายสบายดี สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เมื่อกี้กะเจ้าภาพ ทักหาโทรหาพี่น้องทั้ง สกลนครทั้งนครพนมมีโอกาสพี่น้องครับ ถ้าจังได้นะกะตัดอกตัดสินใจเด้อ นะครับจะได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อม พอได้ออกการออกงานเนาะ นะครับสวัสดีครับแม่จันหอมสวัสดีครับแม่จันหอมสบายดี นะครับเจอกันทุกมื้อละช่วงนี้ นะครับเจอกันทุกวันเจอกันแบบในไลฟ์ <laughs> ตรงนี้หน้า นะครับ อยู่มา ได้แล้วแปลว่ายังครับสวัสดีครับท่านธนงศักดิ์ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับกำลังใจนะครับเช่นกันนะครับ ผู้เฮ็ดงานกะ โชคดีโชคมันราบรื่นราบรื่นนะครับ ท่านวิรัตยืนยง ลุงตู่ตอนนี้เรา นะครับกาเซานี่เราว่าเราจะไปทำภารกิจเก็บรายละเอียดงาน นะครับให้กับญาติๆแล้วก็พาคุณแม่ไปทำภารกิจช่วงบ่ายก็คงจะเข้ามาแล้วครับลุงตู่ สวัสดีครับผม ทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ นะครับ นะครับมาพี่น้องเข้ามา เข้ามาเข้ามา โทรศัพท์ไปดูอ้าวพี่น้องขออนุญาตบัตรคำ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ น้องนีน่า อยู่ม.ใดแล้วนีน่านี่ อยู่ป.6 ครับพี่น้องเฮานีน่าอยู่ป.6 ลูกสาวอยู่ป.6 เด้อพี่น้อง นะครับสวัสดีครับ นะครับ เช่นกันนะครับขอบคุณครับแม่จันหอม ขอบคุณครับ ได้ไรกินข้าวเที่ยงครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่รับประทานนะครับยังไม่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นข้าวเช้าแล้วสวยเลยพี่น้องครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ลงไลฟ์แล้วก็คงจะได้ออกไปหากินข้าวกินปลาเนาะ นะครับก็บ่ฮู้ว่าจะกินหยังก็ยังคิดเมนูบ่ทันได้อยู่ อะไรที่จะอร่อยๆที่จะพอได้เขาเรียกว่า ให้ร่างกายอยู่ได้ นะครับแนวใดเฮากินแล้วที่จะ รักษาสมดุลของร่างกายเพื่อจะเดินต่อไปได้พี่น้องครับ เนาะ บ่ได้ยากกินอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องครับ สวัสดีครับท่านพิมพา หัวหน้าน้อยบ่สบาย ให้หายไวๆเด้อครับพ่อคำเบาครับ ตอนนี้ มื้อเช้าโทรมาว่าเป็นหวัดก็เลยลาครูให้ นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณเบลสวัสดีครับผม เอาพี่น้อง1ไลค์1แชร์ครับ1ไลค์1แชร์ เข้ามาพูดคุยทักทายพูดคุยกันในไลฟ์นี้ ทักทายสบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม นะครับแม่ม่วนจะ ซอยอยู่เด้อ500คะแนนพอผู้ใหญ่ขอบคุณแม่ม่วนหลายๆครับกำลังใจเด้อแม่ม่วนเด้อสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง ฮักแพงครับเบิ่งแยงลูกเต้าแม่ม่วนนะครับแก้วบุตตาขอบคุณมากครับ สุขภาพแข็งแรงครับ นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุคน พี่นิวัฒน์สวัสดีครับพี่นิวัฒน์นะครับ ยังเลยครับพี่นิวัฒน์บ่ทันได้กินอยู่ อันนี้ ก็รอที่จะ หลังจากลงไลฟ์แล้ว นะครับไป หาอาหารกินก็คงจะเป็นร้านสะดวกซื้อบ่ล่ะ สวัสดีครับ งานมีมื้อใดครับอยากเบิ่งแล้วครับท่านพงศธรนะครับก็มีกิจกรรมภายในก่อนนะครับแล้วก็งานโฟกพระนครเดี๋ยวงานตอนนี้กำลังเคาะอยู่ช่วงนะครับวันที่20กว่าพุ่นล่ะพี่น้อง นะครับ20กว่าเราจะมีงานเปิด วงแล้วก็งานเจ้าภาพ นะครับที่กำลังพูดคุยกันอยู่ในขณะนี้อยู่พี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม ท่านปีดีบอกว่าสวัสดีทักทายทุกคนรอบห้องครับสวัสดีครับผม นะครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดช่วย กันเยอะๆครับ99คะแนนนะครับพี่น้อง นะครับ99คะแนนนี่ก็จะมีโชว์ ที่จะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ2โชว์ที่ ตอบเขาเรียกว่าตอบแทน น้ำใจที่พี่น้องสนับสนุนบัตรเข้ามาในรูปแบบใดพี่น้องก็จะมาเบิ่งเอา นะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับเด้อได้เข้ามานะครับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกัน นะครับในไลน์นี้ก็ไลฟ์สด นะครับโดยทีมงานอันอภิรักษ์คือเก่าน่ะพี่น้อง สวัสดีครับ พี่บ่าวต้นคนกาฬสินธุ์สวัสดีครับ เฮม่วนหักแพงเพชรลำเพลินมาถึง5ปีขอบคุณหลายๆครับผม เช่นกันครับ ปีที่4ก็ผ่านเข้าไปแล้วนะครับสถานที่ตรงนี้ นะครับ เขาก็เกือบข้านเข้ามาสู่ย่างก้าว เป็นปีที่5พี่น้องครับนี่ นะครับ ก็ทักทายสบายดี ทุกคนทุกท่าน นะครับ1ไลค์1แชร์นะครับพี่น้องเฮา1ไลค์1แชร์เด้อ ครับ นี่ยังเขามาคุยมาพูดคุยมาทักทายกัน ในไลฟ์นี้ นะครับ ลำไยขมตามไปดูช้าง นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณความหักความแพงขอบคุณความหักความเมตตานะครับ ที่มีให้พวกเฮาเด้อนะครับ พี่น้องสุขุสุคน เอาเหลือเวลาอีกบ่หลายมื้อพี่น้องครับกิจกรรมต่างๆเฮาก็มา เฮ็ดมาทำ นะครับ นะครับสวัสดีครับ นะครับ พี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้วไปเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าช่วงเที่ยงวันหรือช่วงพักเที่ยงกับงานกิจกรรมการทำงานนะครับ ก็การใช้ชีวิตกิจวัตรปกติของมนุษย์นะครับ ผู้ที่เป็นสายงานผู้ที่นะครับ ที่บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกินข้าวหุงหาอาหารกินข้าวกินปลานะครับนี่ก็มาแจ้งข่าวมาทักทายพี่น้องรอบเที่ยงครับ พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมนี่ครับคือว่ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับคุณนงนะครับวัวคนชื่อเห็นบ่ครับอ่านวางสี่บ่เอาผิดพลาดประทานอภัยเด้อนะครับสำนักงานพี่บอยธุรกิจบันเทิงลำซิ่งอุบลสวัสดีครับทักทายครับผมโชคมันโชคดีกันเด้อนะครับทั้งนะครับพี่บอยธุรกิจบันเทิงสวัสดีครับคุณตอมนะครับคือพ่อสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะสยามธุรกิจบันเทิงมหาสารคามร่วมกับสยามธุรกิจบันเทิงจังหวัดขอนแก่นภูมิใจเสนอนี่แม่สมัยตะกี้มันว่าดีๆเด้สวัสดีครับอีสานมักแวสวัสดีครับพี่บ่าวต้นอยากให้พระเอกแซกแต่งชุดแบบไหมไทยตอนรับเพลงกับเต้กินฮอดสาวฟังลำครับนะพี่บ่าวต้นโอเคครับสาวอัญชันอัญชันสาวน้องค่ายสวัสดีครับคนริมูลติดตามครับสวัสดีครับก็มีแนวคิดแนวเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องโอ้เรียกว่าคือคอมเมนต์เข้ามาล่ะในโปรเจกต์ที่ผู้ใหญ่บ้านอยากเฮ็ดนะครับแต่ว่าในตอนนี้เราก็ได้หยุดมาหลายมื้อเราก็หาวิธีเฮ็ดวิธีอ่านอยู่ว่าเฮ็ดแบบใดมันจั่งสินะครับพอสิได้เดินหน้าต่อไปได้ในส่วนของสำหรับศิลปินในตอนนี้เราก็หยุดงานเนาะนะครับช่วงแรกที่เราออกงานไปมันก็ยังบ่ทันได้มีความชัดเจนในการแสดงออกไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่ว่ามื้อวันที่17เราก็ไปโชว์ผลงานครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ผ่านมา17ตุลาคมเจ้าภาพแล้วก็หลายๆพื้นที่เพิ่นก็ทักมาโทรมาถามเพิ่นก็ถูกอกถูกใจนะครับเว้าง่ายๆว่าเพิ่นว่านะครับการแสดงเฮ็ดให้ผู้ฟังผู้ชม ถืกอกถูกใจเพิ่นก็ประทับใจก็ยังพูดคุยกันอยู่นะครับก็หามื้อหาเว็นในการที่จะว่าจ้างเฮาในโซนทางพุ่นเนาะฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่อยู่ในไลน์นี้ครับ นะครับถ้ามีการมีงานที่ผู้ใหญ่บ้านเคยบอกครับเราจะปรับ เพื่อ ให้ทุกอย่างมันมีความพอเหมาะพอควรให้เฮาเดินหน้าไปได้ นะครับเฮ็ดจั่งใดจะมีการมีงาน ที่จะ ให้ลูกให้เต้าให้สมาชิก มี การแสดงให้ลูกเต้าได้มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานแล้วก็เขาก็สิได้มีเงินมีทองในอนาคตต่อไปเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อสวัสดีครับท่านบุญรอดสวัสดีครับแมนูเลียม สวัสดีครับกำลังใจครับเช่นกันนะครับ เข้ามาครับพี่น้องเข้ามา ทักทายพูดคุยกันอีกจะน้อยสักพักนะครับทักทายกันพ่อหอมปากหอมคอก็สิได้ลงไหลมาเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มคือเก่าเหมือนเดิมล่ะครับ99คะแนนบอกได้เลยคุ้มค่าแน่นอนครับไลฟ์นี้แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ ลูกสาวหลาของเฮาน้องนีน่าหัวหน้าน้อยบอสน้อย นะครับย่างก้าวเข้าสู่วัย12ขวบหรือ12ปีบริบูรณ์ในวันที่14เริ่มจากเวลา6ทุ่มเป็นต้นไปพี่น้องครับ นี่14กับจาก13เขาเรียกว่ามันขวบเนาะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ให้กับลูกๆสวัสดีครับท่าน ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชม1ไลค์1แชร์นะครับพี่น้อง1ไลค์1แชร์ นะครับ บางคนบางท่านก็สิติดภารกิจ ยากง่ายเรื่องเหตุการณ์เหตุงานแน่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่นพมาศนะครับหรือคุณแม่นพมาศของเฮาสบายดี นะครับสบายดีครับ สวัสดีครับพักเที่ยงพอดีเนาะ นะครับ ขอบคุณ หลายคนหลายท่าน เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน งานข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีพี่น้องครับข้ามหลายๆปีกัน ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพูดคุยกันได้ ต่อสายตรงมาได้เลยครับจะได้เข้าใจจะได้อธิบายนะครับทำความเข้าใจไปนำ ฉะนั้นแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยแซ่ซอยเชียร์ซอยเป็นกระบอกเสียงซอยประชาสัมพันธ์นะครับหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับหมอลำ เพลินของเฮานะครับถึงมีเอกลักษณ์ในสไตล์ของเฮาอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ครับคุณเอ็มบอกว่าคุณเอ็มจตุพรบอกว่า13ไปหน้างานได้บ่พอ ยินดีครับ ยินดี นะครับ ซุ่มๆมาได้ครับมาเลยยินดีครับ สวัสดีครับ อีสานมักแวะสวัสดีครับ อีสานมักแวะขอบคุณหลายๆครับ บ่น้อยเกินมโนราม่วนอีหลีพ่อใส่สมาธินิ่งครับขอบคุณครับ ไทยสวนมนต์เกษตรสวัสดีครับผม ท่านอุทัยภูจำปา สวัสดีครับกำลังใจครับขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจ นะครับขอบคุณพลังใจ นะครับสวัสดีครับ นี่เป็นสีก็ยังมีก้อนเมฆ ขอบคุณแม่ม่วนครับเช่นกันเด้อกำลังใจครับสุขภาพแข็งแรงเด้อครับคุณแม่นะครับขอบคุณหลายๆครับแม่ม่วน ขอบคุณครับ ท่านอมราพรสวัสดีครับผม เข้ามาครับ นะครับ บ่าวต้นแนะนำให้ครูไอครับอ้าวว่ากันไปเด้อ นะครับโอ้ นะครับ สวัสดีครับผม ท่านเคเฮด นะครับ ขอบคุณนะครับท่าน KIHHH ครับ ขอบคุณครับกำลังใจครับ ศิลปินก็คงสิเข้านะครับเริ่มจาก12เป็นต้นไปพรุ่งนี้นะครับใครจะมายังไงแล้วก็พี่น้องจังมาเบิ่งเอาเด้อนะครับติดตามกัน สวัสดีครับผม นะครับ สวัสดีครับผม คุณทวีศักดิ์นะครับ เอาพี่น้องครับ เม่นเข้ามาพูดคุยกันครับ ตอนนี้ก็ถือว่าวันนี้วันที่ 11 แล้วนะครับ 11 เราก็จะมีเหลือเวลาอีก 2 วันที่เราจะได้เตรียมความพร้อม ที่จะได้จัดกิจกรรมให้พี่น้องประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไป กิจกรรมภายในครับอยู่ในห้วงที่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในขณะนี้ก็จะเข้าสู่กับสภาวะปกติ เฮาก็ได้มาพูดคุยมาทักทายกันนะครับ ฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมในไลฟ์นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ คุณทุ่งหมื่นพเนจรนะครับ เดินหน้าปิดวิกนำแสนคนจังสิได้เห็นได้รู้ว่ามีหมอลำเพลินหลายๆ ขอบคุณหลายๆครับ เอ้า พี่น้องคอยติดตามไปนะครับ ขอบคุณเลยทุกๆคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตพี่น้องลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับ ความโชคดีจงมีแก่พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินตลอดไปครับ ก็คงจะอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม